อาทิตย์หน้าราคายางมันสิตก เฮาฟ้าวเร่งกรีดให้มันได้
หล้าไปโรงเรียนสายแหน่ได้บ่มื้อนี้
ครับแม่
บักหล้าบ่กินข้าวก่อนบ่
บ่เป็นหยังดอกแม่ ไปกินอยู่โรงเรียนก็ได้
มาสะท้อนมาอย่างป่านนี่เธอหูบอนี่ว่าเธอมาสายที่สุดในห้องเลย
ขอโทษครับ
ไปไปไปนั่งไปนั่ง
ค่ะขออนุญาตค่ะ
นั่นนาฬิกาอีก มาปนี้เธอสิเลี้ยงท่านมูจังไหนนี่นี่ไผมาอยู่เหรอ เออไปอ้วนไปนั่งเลยไปนั่งเลย เดี๋ยวครู่ขอถามพวกเธอสามคนเนี่ยเป็นหยังคือมาสายกันเนี่ย
ไปกินยาค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะผอ.พยายามเต็มที่นะคะ
ข้าวผัดอีกแล้วบ่ครับ
ตลาดมันอยู่ไกลเตรียมอาหารบ่ทันดอกลูก
งบมันน้อยลูกเฮ็ดได้แค่นี้ล่ะ เบิ่งเด็กอ้วนแหน่มันยังกินบ่อิ่มเลย
วันหนึ่งฉันเดินเข้าไปหลงคีแล้วนี่อ้าว เฮ้ยตู้สังไหมขยันได้ไหม ตู้สัง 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 เจ้าขยันแท้เจ้าอะ
ตุสังบ่อยู่เฮ็ดงานหลังเรียนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ดีครับผม อันพอเห็นอย่างอยู่ครับ
โอ้ก็ ปลูกผักเฮ็ดไว้เพื่อฆ่าเวลาไปซั่นล่ะอีกบ่อาทิตย์ก็สิเกษียณแล้ว
ครับผมว่าเป็นผมว่าเป็นอันพานลง เฮ้ยพอนี่เอง สูมาเตะยังอยู่นี่ มันเป็นหม่องเตะบอลมั้นี่
ขอโทษครับ
จานบอลเจ้าเบิ้งเด็กน้อยอย่างนี้นี่
มาสะท้อนครู่บอกแล้วมันบ่ให้ซ้อมอยู่สนามมาเตะยังแปลงเกษตรนี่
บ่เป็นหยังดอกเด็กน้อยบ่ได้ตั้งใจ
ครูจะบอกให้ว่าเธออย่ามาเตะอยู่นี่อีกมันบ่ดีเข้าใจบ่เห็นบ่พอแปลงผักเพิ่นพังเบิดอุ๊ยเดี๋ยวผมช่วยครับพอครับ ครับ
เอาดีละซอยๆกัน
นี่ครับ มาสะทวน ครูบอเจ้ามานำเลยมานำเลยนี่สะทวนมาช่วย
ครับครับครับซอยกัน
ผอ.บ่เมื่อยบ่ครับมาเฮ็ดอยู่ซุมื้ออยู่
บ่ดอก ก็เฮ็ดไว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนส่วนรวมหั้นล่ะสมัยเราเป็นเด็กน้อยนะก็ทุกข์ยากหลายเมื่อเราได้ขึ้นมาเป็นผอ.เราก็เลยมีความตั้งใจว่าสิปลูกผัก ให้เด็กน้อยได้กินอย่างอุดมสมบูรณ์
แล้วพอเมื่อนั้นที่ประชุมมันผอคือบอกโครงการนี้ไปเสนอเขาครับ
โอ้ยเสนอไปจั่งใดก็บ่ผ่านจักเทื่อเขาบ่อนุมัติจักเทื่อสิใกล้เกษียณแล้วก็ยังบ่สำเร็จเลยความตั้งใจ
บ่เป็นหยังเด้อครับ
ครูโสคะครูโสคะ
ผมแก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้อย่าลืมไปประชุมแทนผอ.ที่ศาลากลางบ้านนะคะ
เอ้าแล้วผอแกไม่ไปเหรอครับ
ไม่ทราบค่ะเห็นแกปฏิเสธค่ะ
อ๋อครับผมเดี๋ยวผมไปให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาประชุมเขาเปลี่ยนเรื่องตัวนี้
ราคายางพาราตกต่ำเนาะครับเขาสิเฮ็ดจังไดเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาค่าครองชีพคือราคายางตกต่ำเนาะครับ ครับก็ให้เสนอ โครงการที่เขาสิเฮ็ดขึ้นมาเลยเนาะครับ
โครงการเลี้ยงแม่ซะก่อนเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงแม่ซะก่อนเลี้ยงแม่
ผมขอเสนอครับ การทำเกษตรพอเพียงคือทางออกครับ
เฮานี่ก็มาปลูกผักปลูกหยังไว้ก็เพื่อเฮ็ดเป็นอาหารกลางวันให้เด็กน้อยได้กิน นะครับเหลือกินเฮาก็ได้ขายมันก็สิได้เกิดประโยชน์ทั้งชุมชนชุมชนก็จะได้รับอาหารที่ปลอด จากสารพิษ เพราะว่าปลูกผักในโรงเรียน
มันเป็นสิ่งที่ผอ.ผมพูดไว้ครับ
ด้วยครับด้วย
พอครับ พอครับ
อ้าวครูโสบ่
พอขึ้นรถครับ
สิพาผมไปไสนี่ครับ
ขึ้นมาเถอะภาษาฝรั่งเขาเป็นเซอร์ไพรส์เร็วเร็วเร็ว ขึ้นพอ
เก็บเศษฟางออกก็ได้
ผอ.ครับ พร้อมแล้วไปครับ
อยากมาครับกินข้าวครับผม
เอามาครับก็พอแล้วครับมากินข้าวนำกันครับ
มาครับครับเชิญนั่งครับ